เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ในเกม Monster ClashGBA Remaster นั่นเองนะครับผมก็เป็นเกมโปเกมอนที่เปิดใหม่นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยเราเรามาเล่นกันเลยนะครับผมอ่ามีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับผมเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตอนนี้ ก็เราเข้ามาเล่นคนแรกเลยนะครับผมปะไม่ใช่คนแรกหรอกนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เพิ่งเปิดไงโอเคนะครับผมตอนแรกเราก็มาเลือกตัวละครกันก่อนนะครับผมแน่นอนว่าผมเลือกเป็นผู้ชายอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมปะ แล้วก็ใส่ชื่อของช่องเราไปเลยนะครับผมผู้ชม เล่นได้ทั้งในมือถือนะครับผมตอนนี้นะครับมีมีเฉพาะ Android ก่อนนะครับคุณผู้ชม iOS ยังไม่มีนะครับ ไป เราก็เราก็เลือกตัวผู้ชายไปนะครับอ่า สร้าง role นะครับผมเราก็เลือก Pokemon ที่เราชอบไปเลยนะครับผมก็แน่นอนว่าผมเลือกเป็น ฮิโตคังเงะอยู่แล้วนะครับอ่ามาแล้วนะครับผมชาแมนเดอร์ หลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมในเกมเนี่ยเป็นระบบเดินอัตโนมัตินะครับผมเดิน quest อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็ให้เราเนี่ยกดทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับคุณผู้ชมตอนนี้นี่เราจะเจอกับ Professor Oak นะครับผม Professor Oak โอเค ปุ๊บอ่า ก็เป็นเกมที่เราเคยเคยไปเรื่อยนะครับผมน่าจะคล้ายๆกับโปเกซาก้านะครับอ่า ดูระบบอ่าตัวนี้คือได้อะไรนะครับ ปุ๊บ สุดยอดนะครับ ตอนนี้มีให้เราสุ่มฟรีครั้งหนึ่งอันนะครับได้ rare candy มา ปั๊บอ่านี่ได้อะไรได้ Pokemon ใหม่นะครับผม แคทมาเลย ปุ๊บ ไหนนี่โปเกเซ็นเตอร์นะครับผมเอาใส่เข้ามาในทีมเลยนะครับ ปุ๊บ อ่าแล้วก็ทำ quest ต่อนะครับ challenge โอ้เหมือนตามในเรื่องเลยนะครับผมเราก็เจอกับชิเงโร่นะครับผม ลุยกันเลยทีนี้ อ่ะตัวเกมจะเป็นระบบ Turn Based นะครับคุณผู้ชมนี่ ให้เราเนี่ยกดเลือกใช้ได้เลยนี่ก็เป็น Pokemon นะไว้จับ ในในส่วนกระเป๋าของเรานะมีพวกยาพวกอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีท่าโจมตีนะเราก็ใช้เลยนะครับตอนนี้ เรามีท่าค่อนข้างน้อยนะครับผมไป ต่อนะครับก็ต่อเรียบร้อยนะครับผมก็ชนะได้นะครับอ่า ชาแมนเดอร์ของเราก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับตอนนี้โอเคได้สามดาวนะครับ ต่อกันต่อกัน ปุ๊บ ให้ทำอะไร ใน Pokemon อ๋อโอเคอยู่กด follow ไป ก็ในเกมเนี่ยสามารถให้เราเนี่ยเอา Pokemon น่ะมาเดินตามเราได้นะครับผมเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับคุณผู้ชมเอาจริง อ่ากดเข้ามานะครับ ก็สามารถโหลดได้นะครับผมใน Android นะครับผมก็วิธีโหลดเนี่ยเดี๋ยวผมสอนโหลดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมถ้าคนดูชอบกันเยอะๆนะครับ ถ้าดูชอบเยอะเนี่ยผมสอนโหลดอีกทีนะครับตอนนี้เราไปเล่นกันก่อนนะซึ่งในเกมเนี่ยก็สามารถให้เราจับ Pokemon จากในป่าได้นะครับตอนนี้ผมเจอเป็นพิกจี้นะครับ เราจะเอาชาแมนเดอร์จับเลยนะครับตีก่อนนะครับผมต้องให้เลือดเหลือน้อยก่อนมั้งถึงจะจับได้นะครับคิดว่า นี่ในกระเป๋านี่โปเกบอลนะครับผมจับเลยมีหนึ่งลูกนะครับ จับได้แล้วเหรอเออโอเคนี่ตามนี้นะครับ แน่จับได้เลยนะมันเป็น quest นะครับผม อ่ะเรียบร้อยนะครับผมสรุปว่าเราจับได้นะครับผมอ่าตามนี้นะครับผม สุดยอดเลยนะผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเลยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นเหมือนเกมกับผสม Pokemon จากปกติที่เราเคยเล่นกันแล้วก็ผสมกับแนว เอ็ม โอ ไปด้วยนะครับผมแนวเดิน quest auto นั่นเองนะครับนี่เห็นไหม ทีนี้เราก็จะได้แล้วนะครับผมทำ quest สำเร็จ อ่ะ ประมาณนี้นะครับตัวเกม โอ้นี่ก็จะเป็นระบบเติมเงินนะครับผมรับ Pokemon shiny นั่นเองนะครับเห็นไหมมี shiny ตัวนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสุดยอดนะครับผม ก็ใครที่เป็นสายเติมก็จัดได้นะครับไป เราลุย quest กันต่อนะครับคุณผู้ชม โอเค เหมือนให้เราสู้ป่ะอันนี้ มาเลยน้อง ผมไหวอยู่แล้วโอ้อีวีอีกแล้วเหรอมาเจอผม ยังไม่ได้ท่าพ่นไฟนะโอเค ตีธรรมดาไปโอ้โหเรียบร้อยนะเกือบน็อกนะครับ อีกรอบหนึ่งน็อกเลยเรียบร้อยผมสามารถชนะไปได้นะครับอ่า โคตรเท่เลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยเป็นรูปแบบของ สาม ดี นะครับผมทุกคน อ่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะใครชอบสไตล์นี้ก็ต้องมาเล่นกันแล้วนะคุณผู้ชมมาเล่นกับผมได้นะผมก็อยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เกมยังมีแค่เซิร์ฟเวอร์เดียวอยู่นะครับนี่ rare candy เอาไว้ครับเลเวล Pokemon นะครับ อ่าเดิน quest ต่อนะครับคุณผู้ชม ไป มา รอบนี้เหมือนจะเจอบอสแล้วปะ mini boss ปะเห็นชื่อเป็นสีแดงนะครับ ดูสิอ่าเป็นหนอนนะครับผมรับรองว่าแพ้ผมแน่นะผมเป็น Pokemon ไฟนะครับ อ่ะตอนนี้ยังไม่มี Pokemon ไฟอ้าวเรียบร้อยนะผมตีแล้วน็อกเลยนะครับไม่ใช่ mini boss ด้วยซ้ำนะครับ โอเค สามดาวไปเลยนะครับผม ปุ๊บเดี๋ยวขออนุญาตดูระบบก่อนนะครับผมเข้ามาตัวเกมเนี่ยก็เห็นอันนี้เลยนะครับผมเช็คชื่อนะครับเช็คอินนะครับวันแรก ต้องเป็น วี ไอ พี หรือเปล่า วี ไอ พี หนึ่งก่อนนะครับไม่ได้นะเดี๋ยวเข้าอีเวนต์ดูสิ มีอะไรให้เราบ้างนะเอ้าสุดยอดนะครับผมนี่เรา ใช้เงินหัวใจซื้อนะครับ ถึงจะซื้อได้ โอเคอุ้ยรับได้เลยนี่ ก็เป็นเกมให้เราเช็คของตรงนี้ด้วยนะครับผมเหมือนอารมณ์เหมือนเกมที่เราเล่นนะครับโอเค เราสามารถเดินหาจับ Pokemon แบบนี้ได้เปล่าในป่านี่ โอเคนะครับผมนี่ผมเจอ Pokemon ป่าแล้วนะครับแต่ว่า อุ้ยพิจี้เลเวลห้าเลยเหรอ สุดยอดนะครับแต่ผมน่าจะยังไม่จับนะเพราะผมมีแล้วนะครับไปเราตีไปเลยนะครับ ไม่ใช่ skill buff เราอ่ะทุกคนไม่ใช่ buff เรานะครับเป็น debuff เรา ลดพลังเรานะครับทุกคน Sand Attack ผมตีธรรมดาไปเรื่อยเลยนะครับผมโอเคจะชนะแล้วนะที่จริงตอนนี้เนี่ยเราสามารถจับได้เลยนะครับเลือดเหลือน้อยนะ นี่เรามีบอลเยอะนะครับลองจับไปให้ดูแล้วกันนะครับนี่ ระบบจับนะเร่งคูณสองไปได้ปะยังไม่ได้นะครับเหมือนว่าจะทำ quest ไม่เสร็จ ปุ๊บอันนี้ผมน่าจะจับได้นะไม่น่ามีปัญหานะครับผม อ่าเอ้าจับไม่ได้เออ <laughs> จับไม่ได้นะครับผมผมไม่ให้จับผมก็พยายามตีเลยแล้วกันนะครับผมเรียบร้อยนะครับอ่าน็อกไป ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดิน quest ต่อนะครับที่จริงเป็นเกมเดิน quest ผสมจับ Pokemon แล้วก็ผสมแบบเกมทำ quest ปกติได้นะครับผมเนี่ยด้านบนเนี่ยเรามารับทำ quest ได้นะเห็นไหม อืม เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับผมผมก็มารีวิวเกมนี้นะเพราะก็เป็นคนชอบเล่นเกมแบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่ากดต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับผมไม่น่าจะชนะยากนะครับเกมนี้ ปุ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับผมชนะไป ก็ประมาณนี้นะครับผมผมมาเล่นให้เพื่อดู gameplay ก่อนแล้วกันนะถ้าทุกคนชอบยังไงก็ฝากติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมอยากจะดูให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าคนดูชอบเยอะเนี่ยผมมาสอนโหลดนะครับคุณผู้ชมว่าต้องพิมพ์ว่าประมาณไหนนะครับโอเค ไป ปึ๊บเจอ Pokemon หนอนนะครับก่อนปิดคลิปไปขอตบสักตัวหนึ่งก่อนนะครับไปเฮ้ยมีท่าใหม่แล้วทุกคนเอมเบอร์ เรียบร้อยพ่นไฟไปดีเรียบร้อยนะเจอผม super effect ไป โอเคนะครับผมประมาณนี้ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ